BMW Series 5 530i G30 ครับ ของแต่งเราก็ได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวตามมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยครับ มาครับ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดล้อ BC FORGED ชุดนี้กันก่อนเลยครับ ล้อชุดนี้นะครับเป็นลายใหม่ล่าสุดของปี 2024 นะฮะชื่อลาย KX-V5 นะครับเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับหน้ากว้าง 9 นิ้ว หลังกว้าง 10 นิ้วครึ่งนะครับล้อลายนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นนะฮะจะเห็นในส่วนของรายละเอียดล้อค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นล้อชิ้นเดียวแบบ monoblock นะครับในส่วนของก้านล้อนะครับยังมีการเจาะรูนะครับเพื่อลดน้ำหนักของล้อชุดนี้ด้วยนะครับและในส่วนของสีล้อนะครับก็ยังเป็นสีใหม่ล่าสุดชื่อสี Satin Royal Gold นะครับจะเป็นสีทองนะครับออกด้านๆนะครับแล้วก็ในส่วนของยางนะครับจากทางแบรนด์ Pirelli นะครับรุ่น P0 นะครับเมื่อมีล้อมียางแล้วนะครับจัดทรงจัด fitment ด้วยนี่เลยครับชุดโช้ค strut เพียวครับจากแบรนด์ H-Drive รุ่น Euro Spec นะครับเป็นโช้คตรงรุ่นสำหรับ BMW 530i G30 เลยครับในส่วนของโช้คนะครับด้านหน้าเป็นโช้คพร้อมสปริงนะครับมาพร้อมเบ้าโช้คที่ทำมาจากอลูมิเนียม forged นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับนี่ครับก็เป็นโช้คมาพร้อมกับสปริงเช่นกันนะครับและที่สำคัญนะครับโช้คชุดนี้เป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะครับในส่วนของตัวปรับความหนืดด้านหลังนะครับจะอยู่ตรงนี้สามารถปรับได้ง่าย ๆเลยครับโช้ค H-Drive รุ่น Euro Spec ตัวนี้นะครับเป็นโช้คระบบ monotube นะครับปรับสูงต่ำด้วยการสไลด์กระบอก แล้วก็ปรับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด 30 ระดับนะครับเมื่อมีโช้คแล้วสุดท้ายครับก็ต้องมีน็อตล้อใช่ไหมครับและถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของน็อตล้อนะครับน็อตตัวนี้จากแบรนด์โวเซนนะครับเป็นน็อตล้อแบบมีบ่ากันรอยนะครับตัวนี้เมื่อติดตั้งเข้าไปในล้อแล้ว นะครับจะไม่กินเนื้อล้อด้านในนั่นเองนะครับแนะนำไว้เลยครับดีเลย และอย่าเพิ่งรีบจากกันไปไหนนะครับเดี๋ยวรอชมของแต่งทั้งหมดนี้เมื่อติดตั้งเข้ามาในรถคันนี้แล้วลุคของรถจะออกมาเป็นแบบไหน fitment หล่อลงตัวแค่ไหนรอชมพร้อมกันเลยครับไปครับ
And then you dropping out, no stopping clown. I know they coming for me, so I'm watching out. They said I'm cocky, but I wonder how they noticed that. They see me dropping to the floor and they just hope I crack.
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับล้อ BC FORGED แล้วก็โช้ค H-Drive นะครับสำหรับ BMW Series 5 530i G30 คันนี้ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของล้อแล้วก็โช้คไปพร้อมๆกันเลยครับมาเลยครับเรามาเริ่มกันที่ล้อก่อนเลยนะครับซึ่งล้อเดิมกับล้อ BC FORGED ที่ทุกท่านเห็นจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับล้อที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับแต่โดยรวมแล้วน้ำหนักเนี่ยเบาลงทั้งด้านหน้าด้านหลังประมาณ 14 กิโลกรัมเลยครับและนอกจากความเบาแล้วความสวยงามแล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของคุณภาพและก็เรื่องสีด้วยครับทาง BC FORGED งานเขาดีจริงๆครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง TSChannel Thailand ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดแชร์ไว้เลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
Me and I cut them off like oxygen. Figured if I made a plan and executed, I could win. If you a sheep, don't ever step into the lion's den. I fall 100 times and get back up to try again. Fighting through it, yeah, we fighting through the struggles. Fighting through it, yeah, we fighting through the struggles. Better days are coming, meditate is nothing. Don't hesitate, you better get it straight, we coming. Fighting through it, yeah, we fighting through the struggles. Fighting through it, yeah, we fighting through the struggles. Don't let them trick you.